เน็ตเจมส์ ขึ้นมาเธอ เธอยืนตรงนี้ หนึ่งคนอ่ายืนตรงนี้หนึ่งคน ไม่ต้องใกล้กันมากก็ได้ แล้วเดี๋ยวจะมี อ่ะไม่ยืนอยู่คนละฝั่งเวทีเลย เป็นอย่างนี้แล้วเดี๋ยวจะมีพี่ๆเขาขึ้นมาพี่ๆน้องๆพี่ๆป้าๆน้าๆอาๆทุกคน เธออย่าไปสิถ้าเธอจะเป็นพี่เธอก็เป็นพี่ใจเธอเป็นพี่เธอจะไม่ไปติดตรงคำว่าน้ากับอา โอเคเขาก็จะเดินเข้ามาเขาจะถือกล้องหนึ่งอันแหละแล้วเขาก็มาปุ๊บแล้วเขาจะไฮทัชกับเธออย่างนี้เขาจะพูดกับเธอได้สามคำว่าอะไรก็ได้เช่น ฉันสวยกว่า จะเอาใช่ปะ ไม่สาธิตกับฉันได้แต่อย่าทำกับเขาแบบนี้นะ เนี่ยโอเคสามคำใช่ไหมแล้วเราเดินเลยเลยเดินเลยถ้ามาเจอตรงนี้ก็คือ ไม่อยากแตะ อย่างนี้ได้ อย่างนี้ได้คุณแม่ โอเคไหม อันนี้คือหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่เราหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบไม่ใช่ราคาค่ะคน <laughs> น้องบอกว่ามาเลย เอาอย่างคุณพี่เชิญค่ะ พูดดีๆนะ
คูก้าอยู่แล้วครับ
ว้า กาเจมีอยู่จริง เฮ้ยทำอะไรกัน ทำงานเถอะ พร้อมแล้วพร้อมอย่างคุณพี่อ๋อเดี๋ยวฉันเอา bean bag ออกเขาที่ขอโทษฉันขอโทษได้ไหมล่ะเมื่อกี้ฉันเมื่อย ใครทำแอเรียล นั่นอะไรอ่ะ